สวัสดีครับทุกคน เดี๋ยววันนี้ผมนะครับจะมาลองเปลี่ยนจาระบีในส่วนของห้องเกียร์มอเตอร์ กับเจ้า UX01 อันนี้ก็ว่าง่ายอายุการใช้งานเขาก็เกินปีมาแล้วนิดๆหน่อยๆนะครับ จาระบีที่เลือกใช้ในวันนี้จะเป็นพวกจาระบีเหลว ไม่ใช่จาระบีเหลวสิ เป็นจาระบีเบอร์2นะครับ แล้วก็พวกประแจ L แล้วก็ หลักๆจะใช้เป็นพวกหัว PH2 ในการเข้าไป ไขน็อตอย่างตำแหน่งต่างๆนะครับ ก็ประมาณนี้ไปเดี๋ยวเริ่มแกะกันเลย ในเมื่อเราเปิดในส่วนของ body ด้านชุดด้านข้างมาเรียบร้อยแล้วนะครับ สิ่งที่เราต้องระวังเลยจะมีในส่วนนี้ ส่วนนี้จะเป็นพวกจอ control นะครับ พวกปุ่ม power มันจะมีเป็นตัว connector ซึ่งใช้เล็บนะครับหยิกเข้าไปแล้วมันก็จะปลดได้ ทางที่ดีก็แนะนำให้ปลดออกไปเลยก็ได้นะครับ โอเค จะเป็น connector ประมาณนี้นะครับ ส่วนจอ control ก็ปักไว้ก่อนก็ได้ หรือ จะเสียบไว้ส่วนนี้ก็ได้นะครับ แกะออกมา สภาพในการใช้งานก็จะมีคราบฝุ่นเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วในส่วนของการดูดลมเข้าของชุดมอเตอร์นะครับ เดี๋ยวก็แกะต่อในชุดเพลาแล้วก็ชุดห้องมอเตอร์กันเลย โดนแรงเหวี่ยงของ มอเตอร์นะครับเหวี่ยงจาระบีออกไปทำให้จาระบีแทนที่มันจะติดอยู่ในส่วนของชุดเกียร์ มันเลยโดนเหวี่ยงออกไปติดที่ผนังนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวจะ เอาจาระบีเดิมป้ายเข้าไปที่เฟือง แล้วก็อาจจะเพิ่มเข้าไปเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็เป็นสีที่แบบคล้ายๆกันเลย โอเค ประมาณนี้ครับ
ในส่วนของจาระบีนะครับ ผมก็จะใช้ตัวจาระบีเดิมที่โดนเหวี่ยงออกอยู่ในห้องเกียร์เนี่ย นำมาป้ายเฟืองเกียร์ให้ทั่วเลย หลังจากนั้นก็ทำการประกอบกลับเข้าไปนะครับ ในส่วนของการประกอบกลับมันจะมีจุดที่ต้องระวังอยู่ประมาณ 2 จุดนะครับ จุดแรกนั่นก็คือในส่วนของ connector ชุด control ที่เราได้ทำการถอดออกไว้ตอนประกอบกลับเข้าไป อาจจะต้องนำตัวซ็อกเก็ตในส่วนของตัวล็อกนะครับ สอดเข้าไปในส่วนของ จุดที่เขามีจุด ล็อกของเขาอยู่นะครับและส่วนต่อมาคือในส่วนของ glider ที่ใช้ในการบีบนะครับ มันจะมีสปริงค้างอยู่ถ้า เราแกะออกจนหมดตอนประกอบกลับต้องมองให้ดีๆนะครับ ไม่อย่างนั้นเวลาบีบกลับเข้าไปและตัว safety มันจะไม่ทำงาน นะครับ
ผ่านไปเรียบร้อยนะครับสำหรับเจ้า UX01 ที่เราเอาจาระบีเดิมกลับเข้าไปห้องเกียร์ เดี๋ยวผมจะลอง run ให้ดูว่าเสียงเครื่อง จะเป็นยังไงนะครับ นี่เปิดที่ Speed Mode เบอร์ 3 จากการที่ทดลองคร่าวๆนะครับ ก็คือเสียงตัวห้องมอเตอร์เขาจะเงียบลงเล็กน้อย แล้วก็ การที่เราเอาจระบีเดิมกลับเข้าป้ายในส่วนของเฟืองเกียร์เนี่ย มันก็จะช่วยยืดอายุการใช้งานของตัวห้องเกียร์เองนะครับทำให้อายุการใช้งานเขาได้ยาวนานขึ้น ก็เป็นลักษณะประมาณนี้ครับในการ เอาจระบีเดิมกลับเข้ามาป้ายนะครับ ก็ถ้ามีอะไรข้อสงสัยอย่างนี้ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปก็ได้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาต จบไปเพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณทุกท่านที่ดูรับชมครับ